สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เรามานำรถเข้ามาบริการซ่อมนะครับ เช็คตรวจเช็คระยะแล้วก็ ให้ช่างขอด ตรวจสอบระบบเกียร์นะครับ รถใครมีเกียร์มีปัญหานะครับนี่ครับรับซ่อมแท็กซี่และรถบ้าน รับจับโค้ดไฟไฟโชว์รูปรูปเครื่องทำเบรกคลัตช์ช่วงล่าง นี่ครับวัดลูกหมากซ่อมแหลกไฟฟ้ามีประกันนะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เกียร์ธรรมดา ไดชาร์จ ไดสตาร์ท ระบบแอร์ ระบบไฟนี่ครับ ระบบ เอ็น จี วี ระบบ แอล พี จี นะครับนี่ครับ ช่างขอดนี่ครับ ราคาเป็นกันเองถูกมากครับ เก่งมากสุดยอดเลยครับ ผมมาเท่านี้ประจำนะครับนี่ครับ เวลารถผมมีปัญหาก็จะมาที่นี่ใช้บริการ อู่สหกรณ์นวมินทร์ช่างขอดนะครับ บริการนะครับ ผมเข้ามาเรียกว่าหลายคันแล้วนะครับ ขับแท็กซี่มาก็ไม่รู้ว่ากี่สิบคันครับนี่ไม่รู้กี่คันรวมกี่คันครับ เข้ามาปั๊บเราก็จะเห็นนี่ข้างในครับ ช่างขอด เปิดอู่บริการอยู่ที่นวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับ เข้ามา นี่ครับโทรมาก่อนนะครับ ก่อนจะมาติดต่อมาก่อนว่าว่างไม่ว่างครับนี่ ส่วนมากจะซ่อมแต่แท็กซี่ครับ เป็นหลักเลยล่ะครับ แท็กซี่จะมาเป็นจำนวนมากเพราะว่า ในอู่นี้จะเป็นแท็กซี่ครับนี่ รับซ่อมแท็กซี่ หลายอู่ครับไม่รับแท็กซี่นะครับ แต่ที่นี่รับแท็กซี่นะครับนี่ หลักฐานชัดเจนนะครับ รับซ่อมแท็กซี่ครับนี่ เข้ามาตรวจสอบเกียร์นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูเกียร์กันด้วยกันนะครับ ช่างขอดที่ถอดเกียร์ออกมานี่เรียกว่ามหาศาลเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเส้นให้ใหญ่ด้วยนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่เปลี่ยนไปซ่อมไปนี่ทุกคันไม่มีปัญหานะครับ เรื่องเกียร์ เรียกว่าสุด ซ่อมครั้งเดียวหายไปเลยนะครับ เกียร์มีปัญหาไม่ต้องไปยกลูกใหม่นะครับ สามารถซ่อมได้นะครับ ระบบเกียร์นี่ครับ สายพานที่เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ เป็นร้อยๆคันเลยนะครับ มาซ่อมที่นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนให้เส้นใหญ่ขึ้นด้วยครับนี่ครับ นี่ครับสายพาน ช่างขอดบอกว่าเส้นนี้เล็กครับ ติดมากับตัวรถนี่เล็ก แต่พอใส่ให้ใหม่นี่เส้นใหญ่นะครับ หนาแล้วก็เส้นใหญ่ นี่ครับเกียร์เลื้อออกมาเห็นกันจนแบบ
กับมิตรประเทศและองค์กรต่างๆให้รับทราบ
ถึงไส้ถึงพุงเลยนะครับนี่ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่อภารกิจด้านเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชา
คันนี้เกียร์ นี่ครับ ใครจะติดเข้ามาก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ
เช่น ญี่ปุ่น นอร์เวย์ รวมถึงองค์กรระหว่างประเทศ
นัดวัน ซ่อมนะครับ เกียร์ระบบเกียร์นี่
ข้อต่อมา
รื้อกันออกมาเห็นไส้เห็นพุงหมดเลยครับนี่
การบรรยายสรุปชี้แจงให้คณะทูตประจำประเทศไทยได้รับทราบ
ตัวไหนเกียร์อะไรยังไงนะครับ อ่านี่ครับ เอฟ ซี ครับห้องเกียร์นะครับ เครื่อง เรียกว่าท่านจะเปลี่ยนเช็ควาล์วอะไรทุกอย่างนะครับ สุดยอดเลยครับ รื้อกันมาเห็นไส้เห็นพุงหมดเลยครับ ที่ไหนไม่ซ่อมนะครับ ส่วนมากจะแนะนำให้ลูกค้ามีแต่ยกลูกใหม่ ยกลูกใหม่นะครับ หรือยกมือสอง สูงครับราคาแพงมาก แต่ถ้า ไปซ่อมจะประหยัดกว่าเยอะครับ ประหยัดไปหลายหมื่นเลยครับนี่ครับ แต่ว่าถอดออกมาทำความสะอาดแล้วก็ ซ่อมใหม่หมดเลยครับนี่ เปลี่ยนสายพานให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับนี่ครับ เห็นเห็นเลยครับนี่ครับ อันนี้จะบางนะครับ ส่วนอันนี้จะหนา ใครมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ มาที่นี่เลยครับ ช่างขอด นวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับ ก่อนมาก็โทรมาก่อนนะครับ นัดวันเวลานี่ใครมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับ นี่ครับไม่ได้เปลี่ยนไปไม่กี่คันนะเปลี่ยนไปเป็นร้อยๆคันเลยนะครับไปเปลี่ยนสายพาน สายพานขาด สายพานสึก ยืดนี่ครับ แต่ของที่ติดมากับตัวรถนี่จะเส้นบางครับ แต่ที่ติดเข้าไปให้ไปใหม่นี่จะเส้นหนาขึ้นนะครับ เส้นใหญ่ เนี่ยเปลี่ยนไปหลายคันแล้วครับ ทุกคันที่เปลี่ยนไปไม่มีการขาดไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะมันใหญ่ขึ้น นี่ครับ ที่เปลี่ยนมานะครับนี่ครับดูดิครับ ถอดมาจากรถนะครับ ไม่ใช่ซ่อมคันเดียวนะครับ เยอะมากครับเป็นร้อยๆคันเลยนะครับนี่ครับ ใครมีปัญหาก็มาได้ดีครับ ช่างขอด นี่แหละครับถอดออกมา คันนี้ก็รอซ่อมเกียร์ครับ นี่ครับท่านเข้าซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่เข้ามาวิ่งตรงมาเรื่อยนะครับ ถึงเซเว่นแล้วก็เบี่ยงซ้ายนิดหนึ่งแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียวครับ ถึงทางโค้งก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ตรงเข้ามาเลยนะครับนี่ครับ ถ่าย location ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ บรรยากาศภายในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะครับ วิ่งเข้ามาซอยก็จะแคบลงครับนี่มีป่าระยองทางขวามือ แล้วก็จะเห็น ป้ายครับนี่ อู่สหกรณ์นวมินทร์ นี่ครับ ช่างขอดนะครับนี่ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางมานะครับ เพราะว่า คิวค่อนข้างยาวนะครับ ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ